สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะเราทำการไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาขอพรให้กับ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อย ก็ อยู่ดีๆนะคะก็เห็นรถตู้วิ่งเข้ามานะคะเนาะก็ รถตู้วิ่งมาแต่เช้าเลยนะคะไม่ทราบว่ารถใครนะคะ นะคะรถตู้ก็เข้ามานะคะ ไปดูนะคะก็และคุณลุงก็มาแล้วนะคะ ไม่ใช่คุณลุงไหมหรือว่าน้องเอ็มกับนุนะคะ อ่ะนี่นะคะรถตู้นะคะ อ่ะ นี่นะคะเราไปดูนะคะว่า
แล้วก็ไม่คิดก่อน
ลุงมาแล้วนะคะ
ลุงก็เดินก็เพ่
นี่นะคะรถตู้นะคะ
อะไร
ตู้มาแต่เช้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางเขาอยู่นะ
ไม่รู้เขามาเลย
ตัวใด ใช่เบอร์เขาเจอ เพื่อนบอก
นั่งรถได้
เอาขึ้นระบอกอ๋อเพิ่งกลับไปเอามาเนี่ยบอก
เข้ามากินมารถ
ได้เยอะไปเพื่อได้ ยังหลายอยู่แต่ว่าไปเพื่อรถ
เอฟ ซี มา ตอนนี้กำลังเตรียมของนะคะ
ไปได้ก็ดีกว่า กระบะสี่เหลี่ยม ที่นา เดี๋ยวเอารถไปกินก็ได้ พวกฝนตกอ่ะจ้าเอามาใส่รถด้วย
ไปผม ไปข้างในเนาะ
มีมีใครไปบ้างอ่ะ ผู้หญิงไม่ไปยกปูนช่วยบอก ผู้หญิงก็ไปได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายหมดหรอก
ผู้หญิงมีใครอยากไปบ้างครับ อ่ามาแต่บ้านหนึ่ง เวลาสอง
ไปก็มาขึ้นรถเนี่ย
ไปก็เตรียมตัวเลยครับเตรียมของเลย
ค้างนะค้างนะ เตรียมชุดไปด้วย
ไม่จ่ายนะ
ใส่ตัวเดิมเนี่ยกางเกงในก็กลับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกลุงพัดหาให้
บอกไว้ก่อนนะครับ ไปต้องไปคือค้างนะครับไม่จ่ายสด
ค้าง
ค้างเนอะเสื้อผ้าเตรียมพร้อมหรือยังคะ
ไปกี่คืน
เดี๋ยวลุง
แม่ทินไปไหม
ไปไหมแม่ถินถ้าไปก็
ไปก็
เสื้อผ้าเตรียมพร้อมไม่ได้มาคือไปกกอกเลยนะคะ
เสื้อผ้าไปเลย ไปกกอก
อืม
เดี๋ยวผมพาไปตลาดนะ
เพราะว่าไปกกอกเลยไม่ได้กลับมา มันใกล้กกอก
คงไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า
เสีย
มันเลี้ยวเข้าตรงเออ
อะไรก็ไม่มี
เจดีย์เต่างอย
อ๋อ
ที่บ้าน
ไปโคกศรีสุพรรณ
ถ้าให้ไปตอนนี้
ตรงเจดีย์เต่างอย
ไม่ได้ไปหรอก
เดือดมือก็บ่มีเด้
ฮะ
เพราะว่าเมื่อคืน
เอาสายชาร์จมาหรือเปล่าเหรอ
อัปเดตล่าสุดนะครับ
จะเอาของลงไปอยู่ใน
ไปก็คืนนี้ถึงค่ะ
เตรียมของไปโคกศรีนะครับ
ไม่ได้ไป
กลับอยู่แต่มันไม่ได้เอาอะไรมาเลย
หาวน
เราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา
โอ้ยมันไม่ทัน
แอน
แอนไม่รู้หรือเปล่า
โอ้พี่แอนลูก
แอนลูกไง
แอนกำลังขับรถมา
พี่แอนมานี่หน่อย
ฮะ
นี่อยู่เนี่ย
มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเพิ่งขับรถมาที่วันหยุด
แอนมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
วันนี้ก็วันเสาร์
มาได้ห้าคลิปแล้วครับ
อ๋อคนละคัน
แต่น้อง
คนละคัน
เขาจะกล้าทิ้งลูกบอกใช่ไหม
มาแต่เช้าได้หลาย
วันเสาร์
จำผิด
พี่แอนพลาดไปห้าคลิปแล้ว
ชอบจัด
เจ้าเตรียมให้
ก็คุณคุณอยู่แล้ว
ไม่มียังไม่ได้ไป
นุไปเบอร์เอาเขาไหน
ยังไม่ไปก่อน
ใช้ไฟฟ้าไว้หน้ารถดีกว่าเดี๋ยวว่าฝนตก
เขาได้อีกว่าว่าสั้นรถได้กัน
ได้อยู่ฟังอยู่เอากลับไปเอาไฟเบอร์บ่ว่างั้น
เนี่ยแดนเมื่อวานปากข้างเหรอ
โอ้นั่งร้านมีอยู่เนาะ
ร้านเขาเยอะ
เอาไปเอาไปอยู่บ่
ลุงก็เตรียมอุปกรณ์ช่างนะคะ เพื่อที่จะไปอ่าทำงานไอ้ทำบ้านของไทยบ้านนอกนะคะ
เมื่อวานยายก็ไปดู
ไร
อยู่เมื่อวาน
จ้างฉาบจ้างฉาบ
ผมฝึกมาแล้วครับ
อืม
สวัสดีครับน้องเอ็ม
สวัสดีครับ
คือเราไปค้างที่บ้านลุงพันธุ์ใช่ไหมครับลุง
มันก็ใกล้บ้านกกอก
อ๋อคือตอนเย็น
กลับไปนอนที่บ้าน
ไปนอนที่บ้านไงไปนอน
ตอน เย็นเราก็จับกกอกใช่ไหมครับลุง
ใช่เพราะว่ามันใกล้ก
ตั้งจากบ้านก็ได้ใกล้อยู่
เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อน ไปดูหน้างานก่อนว่าเป็นยังไง
ที่เราไปทำกฐินจำได้ไหมที่เจ้าไป
เนี่ยนะคะ
จำได้
ไม่ได้แล้วครับ
จำได้
ได้ได้แหละ
ตรงพระธาตุเตางอยอ่ะ
ฮะ
ขาลุงก็ยังไม่หายดีแต่ใจนี่เต็มร้อย
บ้านสุดท้าย
มันได้ไปไหมไม่ได้ไป
ติดน้ำกำ
อมยาวเลย
น้ำกำแล้วก็หา
มันดี
ปลาน้ำกำ
ไปจองไว้ตัววะ
ไป
แต่บางมันเตอเตตัววิยา
ลังเล
ดอกเต็ม
ยักยัก
แกก็รอไปศาลเลยไงไม่ได้มานี่
เพราะว่าปูนเขาอยู่ไหน
นั่นแหละมันไม่มีรถมานี่
ขี่รถไปเอา
เวลามัน
รถไปเอาบ่
คิดแล้วมันรอไปศาลเลย
เอาขึ้นระบอกอันนั้นไฟเบอร์นะเอามา
นี่นะคะเนาะ
กัปตันดัมซิ่งก็เป็นเอดมินให้บ่าวนุอยู่นะซีครับ
ผมหมดนะ โปรโมทขนาดเนาะ
เมื่อวานกระแทกเข้าไปอยู่บ่
อ่ะกำลังเอาของนะ เอฟ ซี
นี่นะคะ ก็ทุกท่านนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะเนาะ
อ่า
นี่เตรียมอุปอ่า
มีอะไรบ้าง เอามีแต่ครุ
มีแต่
มีแต่ครุ
มีแต่อะไรนะ
ไปขึ้นยากเรื่องเสื้อผ้านะแท้นะ
คนบอกว่า
ไม่ซื้อใหม่อันนี้
ไม่ปวดหลัง
เกียงเดี๋ยวผมซื้อให้สักสิบอัน
โอเค
โอ้กัปตันบอกจะซื้อให้สิบอันลุง อ๋อสุดยอดเลยผู้ชาย
กัปตันพูดแล้วนะ
จริงนะ
จริงเหรอ
พูด
อนุโมทนาสาธุ
พูดแล้วนะ
สาธุสา
สาธุ
ฮะ
เกียงใบพลูใช่ไหม
ใช่
เออ
เกียงฉาบกระบะเกียงกระบะกระบะ
ดื่มแพ็คนึง
ครบชุดเลยเหรอ
ค่ะเอาไปเลยลุงเอาไปเลย
ชุดน่ะ
แพ็คเดียว
อ๋อเหลือแพ็คเดียวเหรอคะ
พูดแล้วนะครับ
มีแค่นี้เอง
ถ้าพี่กัปตันซื้อ
มาม่าก็มีนะลุง
จะไม่มีกิน
เอาไว้นี่แหละ
ลุงมาม่าเอาไปไหม
พูดแล้วนะครับ ก็รอดูคลิปได้เลย
มาม่า
มาม่ามีอยู่นะ
มีเยอะไหม
ก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้
ครับผม
แอนไปเปล่า
เป็นเกียงใบโพ
ไปเปล่า
ทำไม
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ไปไปลงเอา
ถ้าไปก็คือเตรียมของขึ้นรถเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีป้าสมร
เวลาโทรบอก
ป้าไม่ได้ไป บอกก่อน
โทรบอกเลยว่าที่พกเองโทรไปบอกเลย
โอ้ถ้าคนไปเยอะอย่างนี้ก็แสดงว่า
เดี๋ยวเราลงไป
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะก็มี
ขึ้นไปแคปหน้าจอ
ลุงพลนะฮะกับจ่าเอ็มและก็บ่าวนุมาเอาอุปกรณ์ไปช่วยทำบ้านลุงพันนะครับส่วนจะมี
แล้วไปกี่วันลุง
นั้นเดี๋ยว
ไปจนไปขึ้นศาล
ยาวเลย
ยาวเลยไปขึ้นศาล
ยิงยาวบอก
เออ
จะแอนเมนรถโอยรับมามือโกนเออ
สั่งซื้อได้
มอไซค์อยู่ตรงไหนเหรอ
คนตุริน
เออโอ้ยติ
เออเต้าอ่ะจ้ะตรินคลูนเต้าเออ
มีแล้วก็ไปนอนกกอก
ว่าจะได้เอามอไซค์ไป
ห่างจากกกอกประมาณสิบกว่าโลเอง
อืม
ก็มันใกล้
ประมาณ
ตรงที่เราไปทำผ้าป่าน่ะจำได้ไหม
จำได้
เออนั่นแหละมันใกล้ๆเอง
เนี่ยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ